สมมุตินะครับว่าถ้าเราได้รัฐบาลเสียงข้างน้อยจริงๆคุณจะรู้สึกยังไงครับ อย่างที่พวกเราทราบดีครับว่า13 กรกฎาคมนี้ เราก็จะทราบแล้วครับว่า ใครจะได้เป็นรัฐบาลและใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ทีนี้เราต้องเข้าใจด้วยครับว่าวันที่13 กรกฎาคมนั้น อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์เสนอชื่อคนของเขานะครับเพื่อชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันครับ เหมือนตอนปี 62 ครับก็มี2ชื่อเช่นเดียวกัน ก็คือพลเอกประยุทธ์และคุณธนาธรครับ เพราะฉะนั้นวันที่13 กรกฎาคมนี้ก็ไม่ต่างกันครับ ถ้าประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะปกตินะครับ มีประชาธิปไตยที่ปกติเหมือนชาติอื่นๆนะครับ ก็จะไม่น่ากังวลครับ แต่เผอิญว่าประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้น มันผิดปกติมันแปลกประหลาดเรียกว่าวิปริตเลยก็ว่าได้ครับ มาดูตัวเลขกันนะครับ นี่คือตัวเลขของ8พรรคร่วมนะครับมีอยู่312เสียงนะครับ ฝ่ายค้านนั้นมี118เสียงก็เลยรวมกันได้มีสสเนี่ย500เสียงครับ ซึ่งจริงๆปกติเขามีกันแค่นี้ครับ13 กคโหวตนายก ฝ่ายนี้เสนอ1ชื่อ ฝ่ายนี้เสนออีก1ชื่อ แล้วก็ทำการโหวตกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาโหวตกันเนี่ยฝ่ายนี้เสียงมากกว่าก็ต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหมครับ และมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ด้วยครับ และแต่ไหนแต่ไรมาก็เป็นแบบนี้ครับ แต่ว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยให้สิทธิสวนะครับโหวตนายกได้ด้วยครับ ก็เลยทำให้เมื่อก่อนนะครับใครมีมากกว่าครึ่งหนึ่งของ500นะครับก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยครับ เขาเขียนกติกาว่าต้องเป็น500บวกกับ250ออกมาเท่ากับ750ต้องได้มากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือหาร2ก็คือ375จึงทำให้จะชนะได้จะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยต้องมีเสียง376เสียงนั่นเองครับ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยวันที่13กรกฎาคมเนี่ยก็เลยทำให้มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะทำให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้ สมมติว่า8พรรคร่วมเนี่ย ทุกคนเนี่ยโหวตยกมือให้คุณพิธาครบเลยนะครับคือ312เสียงนะครับแต่ไม่ได้เสียงสวเลยนะสมมติได้0ก็คือเท่ากับ312ใช่ไหมครับ แต่กลับกัน ถ้าฝ่ายค้านยกมือหมดนะครับ188เสียงและสวก็ยกให้ด้วยนะอีก250เสียงนะครับจะรวมกันเป็น 438 เสียงครับ ก็จะทำให้ฝ่ายนี้ไปเป็นรัฐบาลครับ และฝ่ายนี้ไปเป็นฝ่ายค้านครับ ย้ำนะครับว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ต้องยอมรับว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ครับ ถามว่าว่าที่ฝ่ายค้าน 188 เสียง และสวอีก 210 คนเนี่ยเขารู้ไหมว่า มันขัดกับ 26 ล้านเสียง มันขัดกับความต้องการของคนส่วนมาก มันทำให้คน 40 ล้านคนที่ออกจากบ้านไปเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ไม่มีความหมายเลย ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้นะครับ คำถามสำคัญคือเขาแคร์หรือเปล่าต่างหาก สุดท้ายนี้ทุกคนอยากจะฝากอะไรบ้างถึง 188 สส ว่าที่ฝ่ายค้าน และอยากจะฝากอะไรบ้างถึงสว 250 คน คอมเมนต์ได้เลยครับ และช่วยกันแชร์เยอะๆครับ ช่วยกันแชร์ไปถึงกลุ่มคนที่กำลังคิดว่าจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ